ไฮโซม่านฟ้าโพสต์เดือด ไม่ใช่ไฮโซหลอกขายกระเป๋าแบรนด์เนมปลอมจ๊ะ นงผณี ขอเจ้าตัวพูดชื่อมาเลยว่าใคร เรียกได้ว่าเจอมรสุมเข้าแบบสุดๆเลยสำหรับนักร้องชื่อดังจ๊ะ นงผณี หลังเพิ่งจะออกมาแฉว่าตนเองนั้นถูกคนที่ไว้ใจหลอกให้ร่วมทำธุรกิจ จนล่าสุดได้ออกมาอัดคลิปเล่าถึงความโง่ซ้ำซากของตนเองระบุว่าคลิปก่อนหน้านี้ไม่ใช่การโดนหลอกครั้งแรก มีอยู่ครั้งหนึ่งจ๊ะโดนหลอกจากคนที่จ๊ะรักและเคารพ เป็นผู้หญิงเก่งมากๆ และมีหน้ามีตาทางสังคม ขับแลมโบกินีใช้ของแบรนด์เนมทุกวัน ของแบรนด์เนมทั้งบ้านเลย วันหนึ่งเขาโพสต์ขายกระเป๋าหรู ซึ่งกระเป๋าแบรนด์นี้จะมีราคาอยู่ที่ 8-9 แสนบาท ก็เลยทักไปว่าพี่ขายเท่าไหร่เขาบอกว่าถ้าสำหรับจ๊ะเขาขาย 300,000 ก็โอนตังเลย 300,000 ก็ไปรับกระเป๋า พอไปรับมาก็ใช้แล้วน้องที่อยู่กับเราทักว่าใช้แล้วไม่สวยเลย มันดูแก่ พอโดนทักว่าใช้แล้วดูแก่ก็เลยส่งให้ที่ร้านเรารู้จักไปขายต่อ พอส่งไปเจ้าของร้านก็บอกว่าใบนี้ปลอม เราก็อึ้งไม่เชื่อ เพราะภาพที่พี่เขาดูเป็นคนรวยมาก มีหน้ามีตาในสังคม เขาดีกับเรามากๆ ดีมากๆจริงๆ พูดดีอะไรดีหมดเลย จ๊ะก็ไม่เชื่อ ก็เลยบอกว่าพี่เจ้าของร้านว่าทำยังไงถึงจะรู้ว่ามันปลอมจริงๆ เขาก็เลยส่งร้านใหญ่ 5 ร้านให้ตรวจให้และประทับตรามาว่ามันปลอม ต้องเสียค่าใช้จ่าย 3,000 บาท พอส่งตรวจสรุปว่าปลอมจริงๆนะคะ
แล้วก็สองเขาดีกับเรามาก ดีมากๆจริงๆนะคะ ดีแบบพูดดีอะไรดีหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เชื่อเราก็เลยบอกว่า ขออนุญาตเอ่ยชื่อร้านกระเป๋าที่ส่งไปให้นะคะเราก็เลยบอกพี่แนนว่าพี่แนนงั้นพี่แนนจะทำยังไงได้อะให้รู้ว่ามันปลอมจริงๆเขาก็เลยส่งร้านใหญ่5ร้านนะคะในการที่ตรวจและประทับตามมาว่ามันปลอมต้องเสียค่าใช้จ่าย 3,000 บาทเราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นพี่ทำให้น้องหน่อยพอทำแล้วสรุปว่าปลอมจริงๆนะคะ
งานนี้มีเพจดังได้นำไปโพสต์โยนหินถามทางว่าไฮโซคนดังกล่าวนั้นคือใคร ทำให้ชาวเน็ตต่างพุ่งเป้าไปที่ดร.ม่านฟ้า อรประภัส จันสาขา อาจารย์สาวหน้าสวยและยังรั้งตำแหน่งคณะกรรมการเทคโนโลยีและสารสนเทศ สภาทนายความ ซึ่งล่าสุดทางด้านของเจ้าตัวได้ออกมาพูดและชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าจากกรณีที่มีข่าวเรื่องไฮโซหลอกขายกระเป๋าปลอมให้แก่นักร้องท่านหนึ่ง แล้วมีเพจหนึ่งนำไปโยนหินถามทาง ทำให้มีผู้เข้าไปคอมเมนต์พาดพิงมาถึงตัวม่านฟ้าเป็นอย่างมากมาย และจากเรื่องราวดังกล่าวม่านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น และไม่ได้รู้จักกับทางนักร้องผู้เสียหายเป็นการส่วนตัว และอยากให้ทางนักร้องผู้เสียหายออกมายืนยันว่าไม่ใช่ม่านค่ะ ไม่งั้นจะมีคนที่เข้าใจผิดอย่างไม่จบสิ้น และทำให้เราเสียชื่อเสียง ซึ่งกระทบต่อหน้าที่การงานเป็นอย่างมาก ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ